เสียงหอบหนักดังแผ่วเบาท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืน ร่างหนึ่งเดินลัดเลาะไปตามทางดินแคบๆที่เต็มไปด้วยก้อนหิน และหลุมบ่อทุกย่างก้าวหนัก อึ้งราวกับมีภูเขาทับอยู่บนบ่าแต่เขาก็ยังคงงอเดินต่อไปข้างหลังของเขามีร่างของหญิงชราผู้อ่อนแรงถูกแบกไว้แนบแน่นกับแผ่นหลังเสียงลมหายใจแผ่วเบาของแม่กระซิบข้างหู ลูกแม่ไหวอยู่หรือเปล่า ชายหนุ่มไม่ตอบเขาเพียงกัดฟันแน่นแล้วออกแรงเดินต่อไปแม้ว่ากล้ามเนื้อจะปวดร้าวจนแทบทรุดลงก็ตามเขาไม่มีทางเลือกนี่คือเส้นทางสุดท้ายที่เขาจะพาแม่ออกจากที่นี่และเขาจะต้องไปให้ถึง หลายคนอาจไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง เราอาจต้องเป็นคนที่แบกแม่ของตัวเองจากไปจริงๆแต่สำหรับวิทยานี่คือความจริงที่เขาต้องเผชิญเด็กชายที่เติบโตมาในครอบครัวยากจนของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทยต้องใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความลำบากตั้งแต่ยังเด็ก เขาไม่เคยรู้จักกับคำว่าชีวิตสุขสบาย เพราะตั้งแต่จำความได้บ้านของเขาก็เป็นเพียงเพิงไม้เก่าๆที่หลังคารั่วทุกครั้งที่ฝนตกพ่อของเขาจากไปตั้งแต่ยังเล็กทิ้งให้แม่ต้องเลี้ยงดูเขาตามลำพังด้วยร่างกายที่อ่อนแอวันหนึ่งแม่ล้มป่วยหนักและชีวิตของวิทยาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับโชคชะตาเพื่อรักษาคนที่เขารักที่สุดไว้ให้ได้การเดินทางของเขาจะพาเราไปพบกับความหวังความสิ้นหวังและการตัดสินใจที่ไม่มีใครคาดคิด แล้วสุดท้ายการแบกแม่ของเขาในคืนนั้นจะนำพาเขาไปสู่จุดจบแบบไหน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาสูงต้นไม้เขียวชอุ่มปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ดูเผินๆแล้ว ที่นี่เหมือนเป็นดินแดนที่สงบสุขแต่สำหรับวิทยาเด็กชายที่เกิดและเติบโตที่นี่สถานที่แห่งนี้ไม่ต่างอะไรจากคุกที่ล่ามโซ่ชีวิตของเขาไว้ พ่อของเขาเป็นชายชาวนาที่วันหนึ่งเดินออกจากบ้านไปแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลยไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหนและไม่มีใครตามหา เพราะในหมู่บ้านแห่งนี้การจากไปของคนเป็นเรื่องธรรมดาบางคนออกไปทำงานในเมืองแล้วไม่เคยกลับมาบางคนจากไปเพราะความยากลำบากมันโหดร้ายเกินกว่าจะอยู่ต่อได้ แม่ของวิทยานางสมใจเป็นหญิงชราผู้มีดวงตาอ่อนโยนแม้ว่าเธอจะทำงานหนักมาตลอดชีวิตแต่สิ่งเดียวที่เธอให้ความสำคัญคือการเลี้ยงดูลูกชายให้เติบโตมาเป็นคนดีเธอรับจ้างทำงานทุกอย่างในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าเก็บพืชผลหรือแม้แต่ล้างจานในร้านอาหารเล็กๆเพื่อแลกกับเงินไม่กี่บาท วิทยาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความลำบากบ้านของเขาเป็นเพิงไม้หลังเก่าหลังคามุงจากที่รั่วทุกครั้งที่ฝนตกเขานอนกอดแม่แน่นในคืนที่อากาศหนาวเย็นเพราะไม่มีผ้าห่มพอจะทำให้ร่างกายอบอุ่นอาหารที่เขากินทุกวันคือข้าวคลุกน้ำปลากับพริกป่นบางวันถ้าโชคดีแม่จะเก็บผักป่ามาทำแกงให้กิน ถึงแม้จะลำบากแค่ไหนแม่ของเขาก็ไม่เคยบ่นให้ลูกชายฟังเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกครั้งที่วิทยาถามว่าแม่เหนื่อยไหม นางสมใจจะยิ้มบางๆแล้วตอบว่าแม่ไหวเพื่อลูกแม่ไหวเสมอ แต่เขารู้ดีว่าร่างกายของแม่อ่อนแอลงทุกวัน ตั้งแต่จำความได้วิทยาไม่เคยมีชีวิตที่ง่ายเลยเขาตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อช่วยแม่ทำงานตั้งแต่หาบน้ำจากบ่อน้ำกลางหมู่บ้านไปจนถึงออกไปช่วยชาวบ้านเก็บพืชผลเพื่อแลกกับข้าวสารไม่กี่กำมือขณะที่เด็กคนอื่นๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานวิทยาต้องเดินแบกฟืนข้ามเขาไปขายในตลาดเพื่อเอาเงินมาให้แม่ เขาอยากเรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นแต่โรงเรียนของหมู่บ้านอยู่ไกลหลายกิโลเมตร และเขาไม่มีรองเท้าดีพอจะเดินไปถึงวิทยาต้องเดินเท้าเปล่าข้ามถนนลูกรังทุกวันท่ามกลางอากาศร้อนที่แผดเผาจนฝ่าเท้าถลอกเป็นแผล แม้จะลำบากเพียงใดแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขายังคงยิ้มได้คือการได้กลับมาหาแม่ ในทุกเย็นแม่ของเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นคนที่ทำให้เขารู้ว่าความรักคืออะไรและเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่แล้วโชคชะตาก็ไม่ได้ปราณี วันหนึ่งขณะที่แม่ของเขากำลังก้มตัวเพื่อซักเสื้อผ้าอยู่ข้างลำธารจู่ๆเธอก็ทรุดลงไปกับพื้นวิทยาวิ่งเข้าไปหาด้วยความตกใจพยายามพยุงร่างของแม่ขึ้นมาแต่แม่เพียงแค่ยิ้มอ่อนแรงและบอกว่าแม่แค่เหนื่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกลูก แต่เขารู้แม่ไม่ได้แค่เหนื่อยทุกวันร่างกายของแม่ดูอ่อนแรงลงเรื่อยๆแม้ว่าแม่จะพยายามปิดบังแค่ไหนก็ตาม ไม่นานนักอาการของแม่ก็แย่ลงจนไม่สามารถลุกขึ้นไปทำงานได้อีกต่อไปวิทยาจึงต้องเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเพียงลำพังเด็กชายวัยสิบกว่าขวบต้องออกไปทำงานแทนแม่รับจ้างทำงานทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินเพียงไม่กี่บาท แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนรายได้ของเขาก็ไม่พอจะซื้อข้าวให้แม่กินอย่างเต็มอิ่ม ความอดอยากเริ่มเข้าครอบงำบ้านของเขาเงียบงันแม่ของเขานอนอยู่บนเสื่อเก่าผืนบางดวงตาที่เคยสดใสเริ่มหม่นหมองลงทุกวัน และนั่นเป็นครั้งแรกที่วิทยารู้สึกสิ้นหวังอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะมืดมนไปหมดวิทยาได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่เขาไม่เคยคาดคิดลุงสมชายชราผู้เป็นเพื่อนเก่าแก่ของแม่แกเป็นชาวสวนที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านวิทยารู้จักลุงสมมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยคิดว่าชายชราผู้นี้จะเป็นแสงสว่างเล็กๆในชีวิตของเขา วันหนึ่งขณะที่วิทยากำลังนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่หน้าบ้านเก่าๆของตัวเองลุงสมเดินเข้ามาพร้อมกับข้าวสารและกับข้าวในมือ เอ็งต้องกินดีๆถึงจะมีแรงดูแลแม่ลุงสมพูดพลางยื่นห่อข้าวให้วิทยารับมาด้วยความซาบซึ้งแต่ก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจที่ต้องรับของจากคนอื่น ข้าช่วยแม่เอ็งมามากพอสมควรแล้ว นางสมใจเป็นคนดี ข้ารู้ว่าถ้าเป็นนาง นางจะไม่ยอมให้ลูกตัวเองลำบากคนเดียวแน่ จากวันนั้นเป็นต้นมาลุงสมก็ช่วยเหลือวิทยาอยู่เสมอเขาสอน ให้วิทยาทำสวนปลูกผักเลี้ยงไก่เพื่อที่เขาจะได้มีอาหารกินโดยไม่ต้องพึ่งพาเงินเพียงอย่างเดียววิทยาตั้งใจทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นเพราะเขารู้ว่าทุกเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกคือความหวังที่จะทำให้แม่มีชีวิตรอดต่อไป แม้ว่าสิ่งที่ได้รับจะไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็นแต่มันก็ช่วยให้วิทยามีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของเขาแม้ว่าจะเล็กน้อยแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขากัดฟันสู้ต่อ แต่แล้วทุกอย่างกลับไม่เป็นไปอย่างที่หวัง แม้ลุงสมจะช่วยเหลือวิทยาอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนความจริงที่ว่าอาการของแม่นับวันยิ่งทรุดหนักลงหมอในหมู่บ้านบอกว่า หากไม่ได้รับการรักษาที่ดีขึ้นโอกาสที่แม่จะอยู่รอดนั้นแทบไม่มี วิทยารู้ดีว่าหมายความว่าเขาต้องพาแม่ออกจากหมู่บ้านไปยังโรงพยาบาลในเมืองแต่ปัญหาคือเขาไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียว คืนหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆที่ลุงสมก่อขึ้นวิทยาตัดสินใจเอ่ยปากถามลุงสมว่า ลุงผมอยากพาแม่ไปหาหมอในเมืองผมควรทำยังไงดี ลุงสมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว เอ็งคิดดีแล้ว หรือวิทยา เมืองมันไกลแถมเอ็งก็ไม่มีเงินคิดให้ดีๆก่อนนะลูก แต่สำหรับวิทยาไม่มีอะไรต้องคิดอีกแล้ว หากอยู่ที่นี่ต่อไปแม่จะต้องตายแน่ๆเขามองแม่ที่นอนอยู่บนเสื่อเก่าๆดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่กลับฝืนยิ้มให้ลูกชายลูก แม่อยู่ที่นี่ได้แม่ไม่อยากลำบากลูก แต่วิทยารู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างมันอาจสายเกินไป คืนนั้นเองเด็กหนุ่มตัดสินใจแน่วแน่ว่าเขาจะต้องพาแม่ออกจากหมู่บ้านไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม แต่เขาจะไปได้อย่างไรในเมื่อไม่มีเงินไม่มีพาหนะและไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงที่มากพอจะเดินทางไกลขนาดนั้น วิทยาเตรียมทุกอย่างเท่าที่มีเขาห่อข้าวแห้งเพียงเล็กน้อยใส่เสื้อผ้าเก่าที่ทนแดดทนฝนและมัดผ้าห่มผืนบางไว้บนหลังก่อน จะใช้เชือกทำเป็นเปลเล็กๆแบกแม่ไว้บนหลังของตัวเอง กลางดึกคืนนั้นเขาก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านโดยไม่มีใครรู้วิทยาเดินไปตามเส้นทางที่ทอดยาวผ่านป่าทึบหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวเสียงแมลงกลางคืนดังก้องไปทั่วบริเวณลมหายใจของแม่แผ่วเบาอยู่ข้างหลังทุกย่างก้าวของเขาหนักอึ้งเพราะน้ำหนักของแม่และเพราะความเหนื่อยล้าที่สั่งสมมาตลอดทั้งชีวิต แต่เขาหยุดไม่ได้ ผ่านไปหลายชั่วโมงขาของเขาเริ่มอ่อนแรงวิทยาเริ่มเดินช้าลงเหงื่อไหลท่วมใบหน้าเสียงหอบหายใจหนักขึ้น แต่อีกไกลแค่ไหนกว่าจะถึงเมืองเขาไม่รู้เลย แล้วฝนก็เริ่มตก สายฝนที่โปรยปรายในตอนแรกกลับกลายเป็นพายุหนัก ในพริบตาวิทยาตัวสั่น ด้วยความหนาวเขากอดร่างของแม่แน่นขึ้นเพื่อให้ความอบอุ่นน้ำฝนซัดเข้าหน้าเขาแทบลืมตาไม่ขึ้นพื้นดินลื่นจนแทบเดินไม่ไหว แล้วจู่ๆขาของเขาก็อ่อนแรงลง ร่างของเด็กหนุ่มทรุดลงกับพื้นพร้อมกับร่างของแม่หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตกใจเขารีบพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับไม่ขยับตามที่ใจต้องการทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่ามัวและทันใดนั้นเองความคิดที่น่ากลัวที่สุดก็ผุดขึ้นมาในหัว หรือว่าทั้งเขาและแม่จะต้องตายในคืนนี้ เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วป่าวิทยานอนหอบหายใจหนักอยู่บนพื้นโคลนร่างกายหมดแรงอย่างสิ้นเชิงเขาพยายามขยับแต่แขนขาไม่มีเรี่ยวแรงเหลืออยู่เลยขณะที่แม่ของเขานอนแน่นิ่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า น้ำฝนเย็นเฉียบซัดเข้ามาใส่ใบหน้าความเหนื่อยล้าประดังเข้ามาจนเขาแทบอยากจะหลับไปตรงนั้นแต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ แม้ว่าเขาจะไม่มีแรงลืมตาขึ้นมาเต็มที่ แต่ในความพร่ามัวนั้นวิทยามองเห็นเงาของชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงมาหา มันเป็นภาพเลือนรางท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมา เด็กน้อยลุกขึ้นสิเอ็งต้องไม่ยอมแพ้เสียงแหบแห้งของชายแปลกหน้าดังขึ้น มือหยาบกร้านของชายคนนั้นสัมผัสที่ไหล่ของวิทยาเขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ที่แทรกผ่านความหนาวเหน็บเสียงหายใจหนักๆของตัวเองเริ่มสงบลงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่วิทยาก็รับรู้ถึงพลังบางอย่างที่ทำให้เขามีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง แม่แม่ต้องไม่ตายวิทยาพึมพำก่อนจะกัดฟันรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า แม้ว่าขาของเขาจะสั่นและร่างกายจะเจ็บปวดไปทั้งตัวแต่เขาก็ไม่หยุดวิทยาแบกแม่ขึ้นหลังอีกครั้งเดินโซเซไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนขณะที่เสียงฝีเท้าของชายลึกลับคนนั้นค่อยๆหายไปในสายฝน แล้วในที่สุดแสงไฟจากถนนใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า มันคือสัญญาณว่าเขาใกล้ถึงเมืองแล้ว วิทยากัดฟันเดินไปข้างหน้าแม้จะรู้สึกเหมือนขากำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆในที่สุดเขาก็ออกจากป่าและมาถึงถนนสายหลักที่มุ่งตรงเข้าสู่เมือง ขณะนั้นเองรถบรรทุกคันหนึ่งแล่นผ่านมาคนขับรถเห็นเด็กหนุ่มที่เปียกโชกและอุ้มร่างของหญิงชราคนหนึ่งไว้บนหลังเขารีบจอดรถและกระโดดลงมา เฮ้ น้อง เกิดอะไรขึ้น วิทยาพูดแทบไม่ออกเสียงของเขาแหบแห้งน้ำตาคลอเบ้า ช่วยแม่ผมด้วย แม่ผมจะไม่ไหวแล้ว คนขับไม่รอช้ารีบพาวิทยาและแม่ขึ้นรถและขับตรงไปโรงพยาบาลในเมืองทันทีที่ไปถึงพยาบาลและหมอรีบเข้ามาช่วยเหลือวิทยายืนตัวสั่นอยู่หน้าห้องฉุกเฉินมองผ่านกระจกเข้าไปเห็นแม่ของเขานอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ขอให้แม่รอดแค่ขอให้แม่รอด เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงประตูห้องฉุกเฉินเปิดออกหมอเดินออกมาหาเขาแม่ของเธออาการหนักมาก แต่ยังโชคดีที่มาทันเวลา ตอนนี้เราต้องให้การรักษาอย่างใกล้ชิด วิทยาทอรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอย่างไม่รู้ตัวมันคือความรู้สึกปะปนกันระหว่างความโล่งใจและความกลัว ขณะนั้นเองหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาเธอคือวิทยาใช่ไหม วิทยาเงยหน้าขึ้นมองหญิงคนนั้นครับคุณเป็นใคร เธอส่งยิ้มอ่อนโยนให้ฉันชื่อพิมพ์เป็นน้องสาวของพ่อเธอ โลกทั้งใบของวิทยาหยุดหมุนไปชั่วขณะเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองมีญาติทางฝั่งพ่อพ่อของเขาเสียไปตั้งแต่เขายังเด็ก และแม่ไม่เคยพูดถึงครอบครัวของพ่อเลย ฉันเพิ่งรู้ว่าแม่เธอกำลังลำบากมาก ฉันขอโทษที่ไม่ได้มาหาเร็วกว่านี้หญิงคนนั้นพูดเสียงสั่นแต่นับจากนี้เธอจะไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพังอีกแล้ว วิทยามองหน้าหญิงตรงหน้าหัวใจของเขาสับสนนี่คือโชคชะตาหรือเปล่า หรือเป็นเพราะใครบางคนกำลังช่วยชี้ทางให้เขา แล้วชายลึกลับในป่าคนนั้นเป็นใครกันแน่ หลังจากคืนนั้นชีวิตของวิทยาเริ่มเปลี่ยนไปแม้ว่าแม่ยังต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาแต่เขาไม่ได้ต้องต่อสู้เพียงลำพังอีกแล้วพิมพ์น้าสาวของเขาเข้ามาช่วยดูแลทุกอย่างทั้งค่ารักษาพยาบาลและที่พักสำหรับวิทยา เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาไม่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ถึงอย่างนั้นวิทยาก็ไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองอยู่อย่างสบายเขายังคงทำงานหนักเช่นเดิมเขาสมัครเป็นคนงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อหาเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคตแม้จะเหนื่อยแต่เขาก็เต็มใจทำทุกอย่างเพื่อแม่ หลายเดือนผ่านไปอาการของแม่ดีขึ้นอย่างช้าๆวิทยาเฝ้าดูแลแม่ทุกวันพูดคุยให้กำลังใจแม่เหมือนที่แม่เคยทำให้เขามาตลอดแม้จะยังเดินไม่ได้แต่หมอบอกว่าโอกาสที่แม่จะกลับมาแข็งแรงยังมีถ้าได้รับการทำกายภาพบำบัดที่เหมาะสม วิทยาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเขาใช้เงินที่เก็บได้ส่งแม่เข้ารับการรักษาแม้ว่ามันจะเป็นเงินทั้งหมดที่เขามีแต่เขาก็ไม่เสียใจ แม่ต้องหายดี เขาพูดกับตัวเองทุกวันเชื่อมั่นว่าความพยายามทั้งหมดของเขาจะไม่สูญเปล่า แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ขณะที่วิทยากำลังตั้งใจทำงานเพื่อเก็บเงินเพิ่มสำหรับค่ารักษาแม่วันหนึ่งพิมพ์น้าสาวของเขาก็เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าตึงเครียด วิทยาเราต้องคุยกัน หัวใจของเขาหล่นวูบคำพูดแบบนี้มักไม่ได้มีอะไรดีตามมา พิมพ์สูดหายใจลึกก่อนจะพูดออกมาช้าๆแม่ของเธอเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่สมใจ โลกทั้งใบของวิทยาพังทลายลงในพริบตา อะไรนะเสียงของเขาแหบแห้งเหมือนไม่ใช่เสียงตัวเอง พิมพ์เล่าว่าตอนที่วิทยายังเป็นทารกเขาถูกแม่สมใจเก็บมาเลี้ยงหลังจากพบว่าเขาถูกทิ้งอยู่หน้าวัดแม่สมใจซึ่งเป็นหญิงม่ายไม่มีลูกเป็นของตัวเองเลยตัดสินใจเลี้ยงดูวิทยาด้วยความรักทั้งหมดที่เธอมี แม่สมใจรักเธอเหมือนลูกแท้ๆแต่ฉันคิดว่าเธอควรได้รับรู้ความจริงพิมพ์พูดเสียงแผ่วเบา วิทยานิ่งงันสมองของเขาไม่สามารถประมวลผลอะไรได้หัวใจของเขาเต้นรัวอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออก เขาเดินออกจากบ้านโดยไม่พูดอะไรขาของเขาก้าวไปตามทางอย่างไร้จุดหมาย ในหัวมีแต่คำถามว่า ถ้าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่สมใจแล้วเขาเป็นใครพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาอยู่ที่ไหนและที่สำคัญแม่สมใจปกปิดเรื่องนี้ทำไม เขาควรจะโกรธแม่ไหม แต่เมื่อคิดถึงใบหน้าของหญิงชราที่อุ้มชูเขามาตลอดชีวิตความโกรธกลับมาลายหายไปแทบจะในทันที ไม่ว่าเขาจะเกิดมาจากใครแต่สำหรับเขาแม่สมใจคือแม่เพียงคนเดียวของเขาเสมอ ทว่าคำถามใหม่ก็เกิดขึ้น แล้วชายลึกลับในป่าคนนั้นล่ะ เขาคือใครกันแน่ วิทยาหายไปทั้งคืนเขาเดินเตร็ดเตร่อยู่ตามท้องถนนความคิดตีกันยุ่งเหยิงเขาอยากรู้ความจริงแต่ก็กลัวความจริงเช่นกัน จนกระทั่งรุ่งเช้าเขาตัดสินใจกลับไปที่โรงพยาบาลแม่สมใจยังคงนอนอยู่บนเตียงสีหน้าของแม่ดูอ่อนล้าลงกว่าเดิมแต่น้ำเสียงยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม วิทยาเป็นอะไรไปลูก วิทยานั่งลงข้างเตียงมองแม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนแม่ครับผมรู้แล้วว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แม่สมใจชะงักดวงตาไหววูบไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่รอยยิ้มอ่อนโยนจะปรากฏขึ้นใครบอกลูก น้าพิมพ์วิทยาพูดเสียงเบาทำไมแม่ไม่เคยบอกผมเลย หญิงชราถอนหายใจช้าๆก่อนจะเอื้อมมืออันสั่นเทามาจับมือวิทยาไว้แม่ไม่ได้อยากปกปิดลูกนะแต่แม่แค่กลัวๆว่าสักวันหนึ่งลูกจะจากแม่ไป หัวใจของวิทยาบีบรัดแน่นน้ำตารื้นขึ้นมาทันที แม่แม่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กแม่เป็นทุกอย่างของผมต่อให้ผมเกิดมาจากใครมันก็ไม่สำคัญอีกแล้ว แม่สมใจยิ้มบางๆน้ำตาคลอเบ้าลูกของแม่ วิทยากอดแม่แน่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีความอบอุ่นที่เขาคิดว่าหายไปกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นแม่สมใจก็พูดบางอย่างที่ทำให้วิทยาขนลุกไปทั้งตัว ลูกตอนที่แม่กำลังจะหมดลมอยู่ในป่า แม่เห็นผู้ชายคนหนึ่งเขายืนมองเราจากไกลๆแต่หน้าเขาคุ้นมากเหมือนลูกไม่มีผิด โลกทั้งใบของวิทยาหยุดหมุนอีกครั้ง ชายปริศนาในป่าคนนั้นคือใครกันแน่ หลายเดือนผ่านไปอาการของแม่สมใจดีขึ้นตามลำดับวิทยายังคงทำงานหนักเพื่อให้แน่ใจว่าแม่จะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดเขาไม่คิดถึงเรื่องพ่อแม่ที่แท้งอีกต่อไปเพราะสำหรับเขาแล้วแม่สมใจคือครอบครัวเดียวที่เขาต้องการ พิมพ์ช่วยให้วิทยาได้งานที่มั่นคงขึ้นในร้านอาหารใหญ่ของเมืองเขาขยันทำงานไม่เคยปริปากบ่นเงินเดือน ที่ได้ส่วนใหญ่เขาส่งให้แม่เพื่อเป็นค่ารักษาและส่วนหนึ่งเก็บไว้สำหรับอนาคต วันหนึ่งวิทยากลับไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลแม่สมใจยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมลูกดูสดใสขึ้นนะ เพราะผมไม่ต้องแบกแม่เดินข้ามป่าแล้วไงครับวิทยาพูดติดตลก แม่หัวเราะเบาๆก่อนจะเอื้อมมือมากุมมือของเขาแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะวิทยา น้ำเสียงของแม่เต็มไปด้วยความอบอุ่นวิทยากุมมือของแม่แน่นแม่ครับต่อไปนี้ผมจะดูแลแม่เองแม่ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว แม่สมใจยิ้มทั้งน้ำตาแม่รู้ว่าลูกทำได้ แม้วิทยาจะยังไม่รู้คำตอบของทุกคำถามในชีวิตแต่เขาก็ไม่ต้องการมันอีกต่อไปเขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่ตัวเองสร้างขึ้นและที่สำคัญที่สุด เขาจะไม่มีวันปล่อยให้แม่ต้องเผชิญกับอะไรเพียงลำพังอีกแล้ว หลายปีผ่านไปวิทยาเติบโตเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่งและมั่นคงเขาสามารถสร้างชีวิตใหม่ ให้กับตัวเองและแม่สมใจได้สำเร็จ ด้วยความขยันและความมุ่งมั่นวิทยาเลื่อนตำแหน่งจากพนักงานธรรมดากลายเป็นผู้จัดการร้านอาหารเงินเดือนของเขาสูงขึ้นทำให้สามารถเช่าบ้านหลังเล็กๆในเมืองเพื่อให้แม่สมใจได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แม่สมใจแม้อายุจะมากขึ้นแต่สุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทุกเช้าเธอมักจะนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านมองวิทยาออกไปทำงานพร้อมรอยยิ้ม แม่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะวิทยาบอกแม่ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านผมจะดูแลแม่ตลอดไป แม่สมใจพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความสุขแม่รู้ว่าลูกทำได้ วิทยาอาจไม่ใช่เด็กกำพร้าที่มีชีวิตลำบากอีกต่อไปเขาคือชายหนุ่มที่ผ่านความทุกข์ยากมามากมายและสามารถยืนหยัดขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าเขาอาจไม่มีวันรู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ที่แท้จริงแต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจที่สุดคือ เขามีแม่สมใจผู้ที่รักเขาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆและสำหรับเขานั่นคือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว เรื่องราวของวิทยาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือดแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจแม้ว่าเขาจะไม่ได้เกิดจากแม่สมใจแต่ความผูกพันที่ทั้งสองมีให้กันนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าสิ่งใดวิทยาสามารถเปลี่ยนชีวิตจากความลำบากไปสู่ความมั่นคงได้เพราะความรักความอดทนและความเสียสละของแม่ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกซาบซึ้งอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ต่อไปแล้วคุณล่ะเคยมีใครในชีวิตที่มอบความรักให้คุณโดยไม่มีเงื่อนไขเหมือนแม่สมใจไหมคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังได้นะครับค่ะ